เอาวันนี้สิพามาเก็บหมักสตอเบอรี่นะคะเด้อ สตอเบอรี่ สตอเบอรี่ ภาษาเดนมาร์กเรียก jordbær เด้อค่ะนี่ หลายคัก ให้ดูนะคะสวน มาเก็บจากสวนของเขาเลย เยอะมาก เราเก็บลูก
ว้ายเนาะ
เราเก็บ เราเก็บแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เล็กๆเราไม่เก็บนะคะ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เก็บไป
ว้าย
อย่างน้อยอะไร นี่
เห็นเลย
ใส่
ใช่แล้ว
เออเออคุณนะเนาะ
อืม
ได้หลายแล้วคุณ อ๋อ ขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ค่ะ หลายคือเจ้ามาเก็บเนาะ เจ้าคือสิแซ่บ นี่เด้อค่ะเด้อใหญ่คัก หวานเด้อ หวานหวานสตอเบอรี่ของเดนมาร์กเนี่ยอร่อยที่สุดเลยเนาะพี่เล็กเนาะ อร่อยที่สุดเท่าที่เรากินมาแถวนี้เนาะฮะ
มันแดงเลย
เออ มันหลายค่ะเขาบอกให้ไปเก็บได้แถวนั้นยายเล็ก
ไว้เขาไม่เห็นเลย
แม่นบ่
ไม่แดงเลย
อืมลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆยำนี่นี่ น้ำ แตกปั้วแตกปั้วเลยหวาน หวานเนาะค่ะ นี่นะคะ เก็บเข้าไปนะคะ เก็บสตรอเบอรี่จากสวน เต็มนี่สองลูกเยอะๆเลย เต็มนี่คิดว่าได้สองลูกนะ
เห็นมันอยู่ในแดง
หลายคัก ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นั่นแหละ
หน้าสตรอเบอรี่และหน้านี่ ของแซ่บ เก็บไปกินไป
นี่ได้เด่น
หืม
ดี
เอาพอแล้วเด้อค่ะเด้อ สิเก็บบักสตรอเบอรี่ต่อละ